สวัสดีค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ห้านะคะ ก็โปรแกรมก็มีทั้ง เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ Speed Repeat นะคะ คือมีวิ่งช้าสลับเร็วเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็ในระยะ long run เนี่ย จากเดิมที่วิ่งอยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตรเนี่ย ก็มาเป็นอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับ การวิ่ง Easy Run ในแต่ละวันจากเดิมก็จะมีทั้งประมาณ ห้า กิโลอะค่ะ แล้วก็มี เจ็ด กิโลประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเปลี่ยนมาเป็นเหมือน เจ็ด กิโลเกือบหมดแล้ว ซึ่งแปลว่าทุกๆระยะที่เราวิ่งค่ะ มันเริ่ม เพิ่มระยะขึ้นมาแล้วค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่ห้านี้ อ่า อาจจะเพราะว่าเรามีพัฒนาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
วันนี้ลองมาออกกำลังกายในสวนสาธารณะนะคะ เป็นศูนย์กีฬาบึงหนองบอนนะคะ ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนนะคะ อันนี้มันจะเป็นที่เล่นเรือใบแล้วก็มีพวกคายัก อะไรพวกเนี้ย ปกติเปิดให้เล่นตอนสายๆนะคะ น่าจะสักสิบเอ็ดโมง แต่แบบไม่ได้เห็นคนเล่นนานแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามาเช้าหรือเปล่าไม่รู้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ ก็จักรยานแล้วก็คนวิ่งขึ้นได้ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ ก็เป็นไปตามคำเรียกร้องนะคะ จากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้บอกว่า อุ้ย แต่ละสัปดาห์เนี่ย ได้โจทย์เหมือนกันเลยวิ่งเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ สงสัยไม่มีพัฒนาเลยนะคะ วันนี้ก็ได้รับ ตารางใหม่ๆแล้วนะคะ เป็นวิ่งเร็วสลับช้านะคะ เซตละหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ก็ให้ทั้งหมดหกเซตนะคะ เรียกว่าสมใจเลยทีเดียวนะคะ ได้รับการเปลี่ยนโจทย์แล้วนะคะ เยี่ยมไปเลย <laughs> ยาวไปยาวไปนะคะ สมน้ำหน้านะคะ สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าวิ่งตารางซ้ำๆนะคะ ปกติวันวิ่งยาวนะคะ ก็ สิบสองกิโลกว่าๆเกือบเกือบสิบสามนะคะ สัปดาห์นี้ สิบหกกิโลนะคะ <laughs> นับว่ามีพัฒนาการที่ดีเลยทีเดียวนะคะ <laughs>
แล้วก็สำหรับ สัปดาห์หน้านะคะ การวิ่งก็จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ซึ่งตอนนี้ก็หนักขึ้นค่ะ แต่ก็ยังพอไหวอยู่ค่ะนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แบบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ